สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรทนศาสตร์แสงจันทร์ เป็นนักเรียนที่จบมาจากโรงเรียนชลประทานวิทยา เอ่อแล้วเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ในคณะวิทยาศาสตร์สาขาเอ่อวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พร้อมยังพี่
อ่าเรามีคำถามอะไรบ้าง
ได้ผมจะถามเกี่ยวกับเข้ามหาลัยอ่ะพี่
มี อ๋อเกี่ยวเข้ามหาลัยเหรอ
ใช่แล้ว
อ่าฮะ
จะถามเกี่ยวกับแบบพี่พี่ได้ทำ port ไหมอะ
ทำอะไรนะ
portfolio
เออถามมาก็เอาเลยเนาะก็คือพี่อยากจะบอกว่าพี่เข้ารอบ port
ใจเย็นพี่ผมยังไม่ได้อ่านเลย
พี่ต้องบอกก่อนว่าพี่เข้ารอบ port ใช่ปะ
ครับ
โดยที่ไม่ได้ใช้ port เลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะพี่
นี่คือจุดที่ peak มากๆในในการที่พี่เข้ามหาลัยพี่จำได้เลยว่าอาจารย์ก็ถามว่าเออไหนขอดู port หน่อยพี่ก็ตอบว่าไม่มีครับแล้วอาจารย์เขาก็ปล่อยผ่านเลยเขาเขาก็ถามแบบปกติเลยเขาไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เออพี่ก็เข้ามาเลยนะ
เออพี่แล้วพี่ก็ผ่านฉลุยเรียบร้อยเข้าไปเรียนได้เลย
เอ้าแล้วสัมภาษณ์อะพี่
เขาก็สัมภาษณ์ตามอ่า ก็เขาถามมาพี่ก็ตอบไปก็เขาถามว่าเราเคยทำอะไรบ้างเพราะว่างานไอสายที่เข้าเป็นสายคอมพิวเตอร์ถูกปะล่ะวิทยาการคอมพิวเตอร์
ครับ
อ่า
แล้วเขาก็ถามว่าพี่เคยทำอะไรบ้างมีประสบการณ์มาหรือเปล่าพี่ก็ตอบว่าก็ก็เข้าค่ายคอมเนี่ยแหละก็มีคนฝึกให้ที่โรงเรียนเข้าค่ายมาก่อนนะเขียนเองบ้างอืม
พี่
ประมาณนั้นแหละ
พี่ไม่ทำ port ผมจะถามเธอคนอะไร
<laughs> คือคือถ้าน้องมามาสัมภาษณ์พี่เกี่ยวกับ
<laughs>
port พี่จะบอกเลยว่าพี่ไม่ได้ทำแต่ว่าพี่บอกได้ว่าถ้าน้องเอาอะไรไปใส่ port ได้บ้างอันนี้พี่บอกได้
อ่าอย่างนั้นก็ได้พี่
ครับ
พี่พี่พี่มีผลงานอะไรใส่ port ไหมพี่พี่แนะนำอะไรได้มั่ง
พี่มีผลงานอะไรใส่ port ไหมอืมอืมเพราะพี่ไม่มีผลงานเลยแหละพี่เลยไม่ทำ port โอเคว่ะพีคพีค comedy มาแล้ว
เฮ้ย
แล้วพวกแล้วพวกคะแนนนี่พี่ไม่ได้ใช้เลยเลยเหรอ
ใช้ครับใช้ใบคะแนนตอนไปสอบ อ่า แกดแพด อืมแล้วก็ใช่วิชาพี่เอ่อคณะที่พี่เข้าเขาไม่ได้ใช้วิชา ไอ้พวกเก้าเก้ารายวิชาเจ็ดรายวิชา
อืม
อ่าก็เลยใช้คะแนนแค่แกดแพดแพดหนึ่งแพดสอง อ่าถ้าจำได้ไม่ผิดก็ใช้อ๋อใช่แล้วก็ใช้โอเน็ตด้วยใช้คะแนนโอเน็ต
อ๋อตอนนั้นยังมีโอเน็ตอยู่ไง เขายังใช้
ใช่เพราะว่าพอสอบมันสอบโอเน็ตตอนมหกเอ้ยใช่เวลาเออมหกอ่า
อ่า
แล้วมันก็ยื่นพอดีว่าพี่ได้คะแนนโอเน็ต อังกฤษสูงมั้งเขาเลยรับ
โอ้โห
โอ้ย อังกฤษ
คะแนนโอเน็ตพี่อยู่ที่เก้าสิบคะแนนครับ
แล้วแล้วเกรดพี่ตอนเรียนนะพี่
เกรดพี่ตอนเรียนก็ ถ้า จากที่ตอนเรียนเหรอ ตอนเรียนเกรดจบพี่จำได้ว่าอยู่ ตรงไหนวะ แป๊บนะขอดูแบบ หาเจอละ
อ่า
ก็เลย อืมฮึ ตืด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  อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง เกรดเฉลี่ยอยู่ที่สามจุดหนึ่งสอง
เฮ้ย
โอ้ย
อืม
จริงๆก็ไม่อยู่ที่เกณฑ์นะเนี่ย
พอดีว่าเกรดวิทยาศาสตร์มันตกอะ เกรดวิทยาศาสตร์เกรดวิทยาศาสตร์มันดึงลง
พี่พี่เรียนสายวิทย์คณิตใช่ไหมครับ
เกรด สายวิทย์คณิตครับ
หือ
เป็นสายวิทย์คณิตที่คะแนนวิทย์ตกต่ำมากตกต่ำกว่าสายอาชีพไอวิชาอื่น
แล้ว
ยอดเยี่ยม
พี่แล้วพี่ตอนเตรียมตัวสอบพวกแกดแพดอะไรเงี้ยพี่พี่เตรียมตัวยังไงอ่ะ
ถ้าเตรียมตัวแกดแพดใช่ไหมแป๊บนึงนะไว้เขาไปล้างมือก่อน
<laughs> โอเคพี่
อ๋อ อ่าถ้าเตรียมสอบแกดแพดอ่ะคือ น้องจะรู้ใช่ป่ะว่าแกดอ่ะโรงเรียนเขาจะจัดไอ้นี่ให้จัดสอนให้
อ๋อติวติว
ใช่ติวอันนั้นเขาติวให้คือความรู้แกดอ่ะพี่ได้จากการติวคนอย่างนั้นอย่างเดียวเลย แล้วพี่แม่นแล้วพี่พอพอหลังจากเขาติวจนแม่นแล้วพี่ก็ นะปล่อยเลยแกดแกดง่ายละ
อ๋อแล้วพี่พวกทำพวกข้อสอบเก่าเขาให้ทำใช่ไหม
เอออืม เป็น เอาจริงนะพี่เป็นคนความจำสั้นมากพี่จำไม่ได้ว่าตอนที่เขาติว แกด แพด อ่ะเขาติวอะไรบ้าง
<laughs>
แต่พี่จำได้ว่า symbol ไหนมันแบบจี้อยู่ที่ symbol ไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับรู้จุดแล้ว
ใช่รู้จุดแล้วขอแค่เรารู้พื้นฐานเราก็ทำทุกอย่างได้เว้ย
โอเคพี่